สวัสดีค่ะอาจารย์ ถ้าการนี้จะไม่เกิดมาอีกนะคะ ที่เราเรียนรู้มาก็คือต้อง ผ่านเข้านิพพานใช่ไหมคะ มันมีวิธีการอื่นอีกไหมคะที่ไม่ต้องผ่านนิพพานแต่เกิดอีก
ไม่มี หนทางเดียวคืออริยมรรคมีองค์แปดหนทางเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะศาสนาใดในโลกก็ไม่สามารถถึงมรรคผลผ่านได้ถ้าไม่มีอริยสัจสี่แต่ถ้าอริยสัจสี่เนี่ยคือหนทางเดียวเท่านั้นในการพ้นทุกข์ พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายดังนั้นคำว่านิพพานเนี่ยจึงมีแค่ศาสนาพุทธศาสนาเดียวที่สอน ศาสนาในโลกก็ตามจะสอนเรื่องอะไรก็ตามกามุปาทานศีลปตุปาทาน อะไรอะ อะไรปาทานจำไม่ได้แล้วก็อัตวาทุปาทานสี่อย่างเนี่ยทุกศาสนาเนี่ยจะสอนแค่3อย่างแรกกามุปาทานศีลปตุปาทานทิฏฐุปาทานแต่จะขาดตัวเดียวคืออัตวาทุปาทานคือสอนให้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนของตนแล้วถอนอุปทานออกให้ได้ ดังนั้นตัวเนี้ยจะเป็นตัวสุดท้ายที่ศาสนาพุทธเนี่ยสอนซึ่งศาสนาอื่นในโลกไม่มีพระองค์จึงบอกว่าเราเป็นหนึ่งเดียวเราเป็นทางเดียวเราเป็นหนทางเดียวของการพ้นทุกข์นั่นคืออริยมรรคมีองค์8คือมัชฌิมาปฏิปทาหลักการเดินสายกลางดังนั้นหนทางเดียวเท่านั้นที่พ้นได้ไม่มีหนทางอื่นถ้ามีหนทางอื่นพระองค์จะบอกแล้วว่ามีแต่นี่เพราะไม่มีพระองค์จึงบอกว่าเป็นทางเดียวทางลอดทางเดียวเท่านั้นคือมรรคแปด
อาจารย์คะแล้วอย่างนี้เท่ากับว่าต้องผ่าน กระแสนิพพานคือเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคานิพพานแล้วเป็นอรหันต์อย่างเดียวเลยเหรอคะ
ก็ใช่ก็ทางเดียวมันไม่มีทางอื่นจะเอาทางไหนเราลองเสนอมาสิ ถ้าเสนอได้อาจจะลองทำตามดูแต่เพราะเราไม่มีหนทางอื่นไงก็ในเมื่อพระพุทธเจ้าบอกทางนี้ทางเดียวเขาพยายามหาหนทางกันมาตลอดแต่ไม่สามารถพ้นจากความทุกข์ทุกคนเนี่ยพยายามแสวงหาหนทางกันมาตลอดสังสารวัฏยาวนานในยุคที่ไม่มีสัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นแสวงหากันหมดสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเก่งๆฉกาจฉกรรจ์ตั้งศาสนากันมากมายนิครนเอ่ยอะไรเอ่ยทุกคนต่างแสวงหาทางรอดแต่ก็ไม่มีทางรอดใดที่จะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้เลยคนเชื่อพระเจ้าก็คิดว่าพระเจ้าเป็นทางรอดคนเชื่อเทพเทวาก็คิดว่าเทพเทวาเป็นทางรอดต่างคนต่างเชื่อแล้วก็พยายามคิดว่าเขาก็คิดว่าของเขาคือทางรอดเราก็คิดว่าเนี่ยคือทางรอดแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ทางรอด เพราะความจริงมีหนึ่งเดียวคือหลักสัจจะที่เรียกว่ามรรคมีองค์แปดแล้วเราก็ลองพิจารณาดูอ่ะเอาคำสอนของพระองค์ลองไปสอดรับดูว่าแต่ละคนแต่ละคนมาเป็นทางรอดจริงไหมแต่จะเราพิจารณาดูแล้วไม่มีอะไรเป็นทางรอดเลยธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นทางรอดเพราะอาจารย์พยายามสืบเสาะมาทุกทางแล้วไม่มีอะไรเป็นทางรอดจนวันหนึ่งสัมมาสัมพุทธะอุบัติขึ้นในโลกสมณะ พราหมณ์เหล่าอื่นที่คิดว่าตัวเองรอดแล้วโอ้โหใจแป้วเลยคิดว่ารอดแล้ว พวกพรหมต่างๆรูปพรหมต่างๆเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้สร้างดลบันดาลเทพเทวาเป็นผู้เนรมิตโลกจักรวาลนี้พอเวลารู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นทางรอดทางเดียวแล้วพระองค์ทรงสอนจนพรหมเนี่ยทำลายทิฏฐิพรหมเนี่ยหมดเลยพรหมนี่ตกใจเลยเพราะพรหมเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าอยู่นานไงไม่ตายเลยเลยคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเป็นผู้เนรมิตโลกทั้งหมดวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทำลายทิฏฐิพรหมด้วยการไปบอกสอนอริยสัจสี่พรหมเข่าทรุดเลยตายแล้วฉันก็ต้องตายเหมือนกันเหรอเนี่ยยอมรับตามความเป็นจริงคิดว่าตัวเองคือทางรอดสุดท้ายแล้วแต่ความเป็นจริงนิพพานคือทางรอดเดียวจึงเหนือกว่านั้นมันจึงมีทางเดียวที่นั้นที่รอดได้ จ้า